वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆมีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศี ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ใครบ้างที่ไม่ต้องการความสุข คงจะไม่มี คนทุกคนต้องการความสุข ความสำเร็จ ทำอย่างไรเราจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการสร้างพลังใจให้กับตัวเอง ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว เพราะฉะนั้นใจย่อมสำคัญ เริ่มไม่ใช่กายไม่สำคัญนะคะ ใจและกายสำคัญ แต่สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือใจของเรา เมื่อใจเรา มีความคิด มีวิวัฒนาการ มีบางสิ่งที่จะสร้างขึ้นมาจากในตัวเรา เราก็ต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเอง แล้วเราจะก้าวไปพบกับความสุข ความสำเร็จ บางครั้งคนเรามันก็ต้องมีทุกข์บ้าง แต่มันก็คือสัจธรรมของชีวิต มันจะให้เป็นสุขร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องรู้เมื่อทุกข์เราจะทำยังไงให้หายจากความทุกข์ แล้วสุขเราจะทำยังไงให้คงอยู่กับความสุข เพราะฉะนั้นตัวเราเองเท่านั้นที่จะตอบคำถามกับตัวเราเองได้ค่ะ เราเราไปไกลแล้วเนาะ เราก็ต้องเข้ามาในการทำนาย เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายนค่ะ ชาวราศีสิงห์จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน ห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง หรือคุณอาจจะได้เคลียร์เรื่องเก่าๆค่ะ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเรื่องต้องใช้ มีเรื่องที่ต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงิน สิ่งที่หวังไม่ค่อยได้ดังใจ หวังอะไรไว้ไม่เป็นตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้ plan ไว้ แต่สิ่งที่คิดสิ่งที่ plan ไม่เป็นดังใจค่ะ คุณจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ เกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศ ทางด้านต่างประเทศค่อนข้างดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ขอให้ระมัดระวังความรักซ้อนซ่อนรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ขอให้ระวังเรื่องของความรัก หากใครที่ยังโสด อาจจะไปพบเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือหากคุณมีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณ เกิดเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า ก็ขอให้ระมัดระวังในเกณฑ์เรื่องของความรักด้วยค่ะ ระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระวังการโดนหลอก โดนหักหลัง หรือการโกหก ขอให้ระวังด้วยค่ะ เกณฑ์การเงินจะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เกณฑ์การเงินกำลังจะมีเงินก้อนเข้ามาในมือนะคะ การงานก็ค่อนข้างสูงรุมเร้า เดี๋ยวเรื่องนู้น เดี๋ยวเรื่องนี้ มีเรื่องที่ต้องกะ ต้องทำ ต้องจัดการหัวหมุนเลยนะคะ เกี่ยวกับเกณฑ์การงานค่อนข้างยุ่ง ขอให้ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำไปให้มันเคลียร์งานด้วยนะคะ เพราะงานค่อนข้างเยอะค่ะ ความรักระวังมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความรัก หากใครที่มีคู่ก็ขอให้ดูแลคู่ของตัวเองให้ดี อาจจะมีเกณฑ์ความ บุคคลที่สามเข้ามาทำให้คุณต้องทุกข์เป็นกังวลด้วยค่ะ คุณจะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางไกล เกณฑ์การเดินทางไกลในครั้งนี้จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆกับคุณค่ะ คนทางไกลจะนำข่าวมาหา จะเดินทางมาหาจะนำข่าวมาให้ หรือเกี่ยวข้องกับทางไกล ทางไกลเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาค่อนข้างดี จะได้โชคจากทางไกล เกณฑ์คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ เกณฑ์การเงินจะมีข่าวดีจะมีโชคจากทางไกลค่ะ เรามาสรุปของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน ชาวราศีสิงห์ในเกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ การงานค่อนข้างยุ่ง เรื่องพองานนี้เสร็จมีงานใหม่เข้ามา แต่คุณก็จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ หากมีการร่วมหุ้นลงทุนก็ขอให้ระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์สิ่งที่ไม่ดีการโดนหลอกเกิดขึ้น ขอให้ระมัดระวังไม่ว่าการเงินความรักหรือการงานค่ะ ในเรื่องการหักหลังส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินจะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้ แต่การเงินก็คือมีเข้ามาจ่ายออกไป และอาจจะได้เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักอาจจะมีทั้งรักเก่าทั้งรักใหม่ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายเกี่ยวกับความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ความรักช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหา มือที่สามรักสามเศร้าก็ขอให้ระวังด้วยค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพมีความอ่อนเพลียนะคะ มีความเหนื่อยอ่อนเพลียเพราะอาอาจจะเป็นด้วยการงานที่ค่อนข้างยุ่งวุ่นวาย เรามาดูบทสรุปผลของไพ่ขององค์มหาเดวะดูนะคะ ว่าพระองค์จะประทานพรในการแก้ การเสริม การเพิ่มเพิ่มหรือบอกในบางสิ่งมีอะไรโอม ขอพระองค์โปรดมีเมตตาต่อชาวราศีสิงห์ค่ะไพ่ไพ่แห่งการ เอ่อ ค่อนข้างอารมณ์ของความขุ่นมัว ค่อนข้างจมอยู่กับความคิดเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ความผิด คล้ายๆกับจมปลักอยู่กับสิ่งเก่าๆ ไพ่แห่งความคิดมาก วิตกกังวล เอ่อ มีองค์พระศิวะขึ้นมาในไพ่ด้วย ขอให้คุณขอพรจากองค์พระศิวะ แล้วปัญหาที่มันอัดอั้น แล้วปัญหาที่มันตันอยู่ข้างใน ชาวราศีสิงห์จะผ่านพ้นไปได้ด้วยพลังไพ่แห่งองค์มหาเดวะค่ะ ขอบคุณค่ะ